สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 หรือ 28 ลูก
10มั้ง
คุณครูนัดมาเอาใบงานนะคะ ที่โรงเรียนวิภาควิทยากรนะคะ โรงเรียนน้องแก้มหอมนะคะ น้องแก้มหอมเรียนอยู่ชั้นป .5 นะคะ คุณครูนัดมาเอาใบงานวันนี้ด้วยค่ะเด้อแล้วก็ ให้เอากล่องนมไปด้วยนะคะ ป้าค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ เทอมนี้ได้ไปโรงเรียนจากเมื่อแก้มหอม
เอาแค่ไม่ถึงประมาณตอนแรกเปิดมาก็ได้เรียน2 เดือน1 เดือนเนี่ยแหละแต่ว่าแล้วก็เปิดมาอีกได้เรียน4
อ่าฮะ
วันแล้วก็ปิดไม่มีกำหนดเลย
นู่นลูก คุยท่านผู้ชมนู่นลูก
ตอนแรกได้เรียน2 เดือนเปิดมานะป.5 เปิดมาครั้งแรกได้เรียน2 เดือนแล้วก็ปิด
ยาวเลยนะคะ เพราะว่า
แล้วก็เปิดอีก4 วันแล้วก็ปิด ไม่มีกำหนดอีกเลย
เพราะว่าตอนนั้นมันมีคนติดโควิดนะคะ
เพื่อนหรือเปล่า
เราเพิ่นกับย่านนะย่านไอ้เพื่อนแก้มหอมหรือเปล่าลูก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ โรงเรียนที่ภาคนี้นะคะเขาจะสลับนักเรียนนะคะ ทุกปีนะคะ ทุกปีเลยนะเขาจะสลับ ห้องนี้เปลี่ยนคนนี้มาอยู่ห้องนี้เปลี่ยนคนนี้ไม่อยู่นะคะป้าค่ะป้าค่ะใส่แมสก่อนค่ะ
เราไปกัน
ใส่แมสก่อนนะคะป้าคุณครูก็ทำอะไรกันอยู่ เบิ้งอาจารย์เบิ้งเทศอย่างนี้นะคะ
ถ่ายรูปเกษียณ
อ๋อถ่ายรูปเกษียณนะคะ คณะอาจารย์นะคะ ทำเป็นทุกอย่างนะคะคุณครู <laughs> เป็นคุณครูด้วยจัดดอกไม้ด้วยนะคะแก้มหอมอยู่ชั้น 2นะคะ ในโรงเรียนมาโรงเรียนแป๊บเดียวน่าสงสารเด็กนักเรียนค่ะบ่มวนนะอยู่บ้านน่ะ ไม่สนุกสนานเลยใช่ไหมแก้มหอม อยู่บ้านกินจนอ้วนค่ะเหลียวเบิ้งหุ่นค่ะ ระวังลื่นนะ ไปค่ะถ่ายนู่นเลยถ่ายนู่นเลยค่ะ ป๊าป๊าคะถ่ายนู่นเลยให้เห็นเลยว่าอาคารแก้มหอม
แต่ที่หนูไปโรงเรียนเขาไม่ให้ใส่รองเท้าขึ้นไปบนอาคารนะคะ
เหรอลูก นี่ไง5/7ห้องนู้นนะ นี่5/7มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะไม่รู้ว่าคุณครูอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ คุณหอม ขออนุญาตถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครูเอาแก้มหอมมาสวัสดีแม่ครูด้วยลูก เอางานเก่ามาส่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะส่ง
ข งานเก่าส่งตรงนี้ งานใหม่ตรงไหนคะ
แล้วแต่เราก็
รับตรงนี้นะคะ
ค่ะ
คุณครูจัดเป็นชุดไปให้เด้อค่ะเด้ออันนี้กี่วันจังมาคืนคะ
เป็นข้อสอบของปลายภาคนี้
เป็นข้อสอบเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นข้อสอบ
ให้เด็กนักเรียนสอบแล้วก็เอามาส่ง
ส่งสัปดาห์หน้าวันจันทร์
อ๋อ
ค่ะแล้วก็ใส่แฟ้มกลับมาส่งเหมือนเดิมไม่ต้องถ่ายรูปส่ง
จะทำได้ไหมอภิญญาชัยโกฏ
ได้
ได้นี่คือได้กี่คะแนนลูก <laughs> มาเห็นห้องเรียนกับแบบว่าการ์ตูนเด็กน้อยนะคะ แทบจะไม่ได้แบบว่าม้าเลยอ่ะอยู่แต่บ้านอ้วนขืนอ้วนขืนค่ะคุณครู
เออ หยุดยาน
กินเยอะ <laughs> เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ไอ้นี่เนาะมาโรงเรียนปกติยาวเลยนะคะ
เดี๋ยวเซ็นแล้ว น่าจะยาวเลยค่ะ ค่ะน่าจะช่วงเทอมสองเลย ค่ะเซ็นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีนมนะคะ
นมได้ยัง
ยัง
โอเคค่ะนมอีกหนึ่งลัง
คุณครูก็จะให้นมเอาไปกินที่บ้านเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะจะแจกนะคะ1
ข้างล่างวะ
ลังนะคะ
ค่ะ
แก้มหอมก็กินด้วยนะลูกนะจะได้สูงสูงลูกซ้ำนี่ก็สูงไปแห้งแล้ว <laughs> สูงมากเลยนะคะอ้าวแก้มหอมขอบคุณคุณครูด้วยค่ะลูกขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ไปเอา
ไปทำการบ้านนะลูกนะ จักเฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะ
แก้มหอมเขียนชื่อทุกแผ่นแล้วเนาะ
ค่ะ
เขียนชื่อแล้วใช่ไหมลูก
เขียนชื่อยัง
เห็นชื่ออะไรวะ
เอาใบนี้ไงใบนี้ไม่ได้เขียน
แก้มหอมใบนี้ยังไม่เขียนชื่อเห็นไหมเห็นไหมคะลูกมาเอาวันนี้มาให้น้องมา
หน้าหน้าหน้า
ไปเขียนชื่อค่ะลูกปะ
เอานี้ยังไม่เสร็จเลย
ลูกสาวเดี๋ยวนั่นอันนั้นก็ว่าเสร็จ มานั่งทำเลยเธอนั่งทำโต๊ะเลย
ทำไมแม่จ๋าไม่ตรวจสอบลูก
เพราะว่าแม่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันฝากคุณครูอย่างเดียวนะคะเรื่องการบ้านแม่ก็รู้เรื่อง
ไม่เสียสักข้อเลย
เป็นหน้าหลังอะหอม
อืม
ใช่มันเป็นหน้าหลังเอากลับไปทำก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาส่ง
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ถูก
อืม
แม่กับว่าตรวจนะคะถือว่างานโรงเรียนก็ให้ลูกรับผิดชอบไปเลยนะคะโรงเรียนแก้มหอมของบรรยากาศดีดีค่ะดูนู่นค่ะนู่นสนามฟุตบอลนะคะอันนั้นก็เป็นอาคารใหม่นะคะนู่น อันนี้อาคารปไหนอะป.4 ป
3 ป.4
ป.6อันนี้ป.6ฝั่งนู้นป.2โรงเรียนวิภาควิทยากรนะคะ80 ปีแล้วเนาะโรงเรียนนี้80 ปีแล้วนะคะ เป็นโรงเรียน อนุบาลวิภาควิทยากรนะคะ
ถึงมไหนม3
ถึงม.3นะคะเป็นโรงเรียนระดับอำเภอนะคะนะ ไปค่ะ
ให้เสร็จ
ทำไมทำอย่างนี้คะอภิญญาจ๋า
อธิบาย อธิบายสิ
อ๋อก็วันนี้คุณครู
อธิบายสิอธิบายสิ
ทำไมทำอย่างนี้คะเธอ ทำไมทำให้แม่หน้าแตกขนาดนี้ทำไมไม่รับผิดชอบงานจ๊ะ
ออกช่อง YouTube ด้วยเอา
เอ้า
ไม่น่าแตกเลย
อายเขาไหมนะ IFC ไหมหนูจะตั้งใจทำค่ะบอกสิลูก
อืม ตั้งใจทำค่ะ
เนี่ยเครียดดิเนี่ยนี่เปิดดูหน้ากันดิ
ดูหน้าสิ หน้าบวชแล้ว
อ่านแสดงว่าเครียด
เครียดแล้ว งานตัวเองไม่เสร็จ โกหกพ่อแม่ว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาก็ไม่ลืมดูว่า
คราวหลังนะแก้มหอมนะลูกนะหนูต้องตรวจงานนะลูกเพราะว่าแม่เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรนะลูกนะแม่ฝากความหวังให้หนูทำการบ้านด้วยตัวหนูเองนะ แม่บ่รู้เรื่องเข้าใจบ่ลูก แม่ทำงานของเก่าซักผ้าทำ YouTube ดูแลบ้านดูแลป๊าป๊าดูแลแก้มหอมแม่ก็หมดเวลาแล้วแก้มหอมต้องดูแลตรงนี้เองนะลูกนะ จะได้ รู้ว่างานของเราคืออีหยังหน้าที่ของเจ้าของคืออีหยังนะคะลินจะไม่สอนการบ้านลูกนะคะ ไม่ใช่ว่าลินไอ้นี่หรอคะลินบ่รู้เรื่อง นะคะ <laughs> ให้เข้าใจว่าแม่ไม่รู้เรื่องนะ ร้องไห้เหรอ
อายุหน้าอีกที หน้าบูด
สำหรับคลิปนี้ลินลาไปก่อนนะคะเมื่อนี้พาลูกมาเอางานนะคะ เป็นข้อสอบนะคะ แล้วก็เป็นนมนะคะกับคุณครูก็จัดให้เรียบร้อยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ลิ้นกับแก้มหอมแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไหนเด็กหญิงกับพิญญาอยู่ไหนเนี่ย กลับก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อืม อืม
ยังไม่ได้ถึงเลย
อะไร
ที่ก็คือนะ
โอ้โหป๊าป๊าแบกนมไปแล้วนะคะลูก ไปเดินไปเดินตามป๊าป๊าไปเถอะ ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่เห็นให้ดูนะคะเดินเดินค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ งานเมื่อไหร่คะอาจารย์คุณครู อีกสักครู่เมื่อดีบอกได้บอกคะโอ้ยค่ะ อ๋อสวยงามมากเลยค่ะ